ค่ะวันนี้เรามา MTC ari เย้
เราวิทนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
รับได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นสะสมแต้มนะคะคุณลูกค้าได้รับแต้มสองแต้มค่ะ ขอทราบชื่อคุณลูกค้าค่ะ
หลิวค่ะ
ชนแก้ว ไปข้างบน
ข้างบนได้ใช่ไหม
คลาสสิกลาเต้นะคะ ไป ข้างบน
ไม่มีนู่นตรงนู้น
อ๋อ โอเค
อ่ะ มุมนี้
เหรอ
อ๋อ
ต้องข้างในนั้น ทิสุยุฮิคารินะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้คนก่อนเดี๋ยวขอชิมก่อน
อย่า คนก่อน
อืม ข้างบนขมมาก
ไม่รู้เรื่อง
อันเขียวเลย ให้เจ๊ก่อน เดี๋ยวลองชิมของเจ๊ อันนี้จะหวานๆหน่อย
มองหน้า
เดี๋ยวเจ๊ชิม เป็นไง
ลาเต้
ลาเต้
ลาเต้เหรอ
ลาเต้แปลว่าอะไร อันนี้หนักนมหน่อย ง่ายไปไหม ยังไม่ถึง5 นาทีเลย กินง่ายไปนะ ก้อนน้ำแข็งเป็นสี่เหลี่ยมเลย ค่ะวันนี้เรามา MTC อารี เย้ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านนานาคาเฟ่ ใช่ไหม โอเคนานา
ไป
อารีนะคะ โอ้ครัวซองก็น่ากิน แกเอาเค้กไหม
ตอนนี้ขึ้นทางไหนอะ
ขึ้นข้างบนเหรอ
หรือว่านั่งข้างนอกดีข้างนอกก็ร้อน
นี่อันนี้มีแบบนี้ด้วย มัทฉะ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เพิ่งกินมัทฉะมานะคะ จะลองอีกรอบ เนี่ยเห็นไหมมัทฉะเป็นแบบ สี เขียวขาวดำนะคะ
Chocolate flavor คืออะไรอะ
ฮะ chocolate flavor แบบว่าช็อกโกแลตเยอะ
ทำไมมันมีสตรอเบอรี่วางข้างล่างอะ
ๆถ้าเป็น non coffee มีมัทฉะโกโก้ Thai tea ไปเลย
ไอตัวนี้คือ
เป็นบาร์ช็อกโกแลตนำเข้าเข้มข้นค่ะ
แล้วที่มีสตรอเบอรี่นี่คือยังไงคะ
อันนี้เป็นแค่เหมือนโคนของช็อกโกแลตออกไปทาง fruity
อ๋อ
ออกไปทางสตรอเบอรี่
ออกมาทางสตรอเบอรี่
ลองไหมอะ
ช็อกโกแลตมัชเมลโล่ก็คือมีมัชเมลโล่
ลองดิ
ข้างบนค่ะ
อ๋อ เออ
เอาไหน
เอาเป็น ตัวนี้กัน
เอานี่ไหมล่ะเออ
เป็นร้อนหรือเย็นดีคะ
เป็น
เย็น
เย็นแล้วกันค่ะ
ได้
แล้วก็เอามัทฉะเย็นค่ะ
ได้ค่ะ
ปกติร้านทำหวานหวาน
ความหวานกลางๆค่ะไม่หวาน
เอากลาง
อ๋อ
เอาหวานปกติ
<laughs> อ๋อหวานตามมาค่ะ ได้สองแก้วค่ะ
330ค่ะ
มาเลยครับ วันนี้เรามาชิมกัน ว่าจะมีรสชาติยังไงเป็นช็อกโกแลต flavor นะคะ สำหรับคนที่ love ช็อกโกแลต
เรื่องเรา
ตอนนี้เรานั่งข้างหน้าเลยนะ สุดยอดมากพี่กวาง อู้ เป็นไง
อืม
ช็อกโกแลต
กลิ่นมีกลิ่นสตรอเบอรี่จริง
จริงอ่ะ
แบบหวานหวานเปรี้ยวๆไม่รู้
ไซรัปสตรอเบอรี่ป่ะ ดูนะคะ
เหมือนช็อกโกแลตบาร์
อืม เหมือนเอาแบบ
ที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่มาปั่น
บ้านแกช็อกโกแลตจะมาเหมือนช็อกโกแลต
อืม เหมือนช็อกโกแลตจากรัสเซียนะคะ
ช็อกโกแลตรัสเซียเคยกินไหม
อืมไม่เคยหรอก แล้วก็อันนี้จะเป็นมัทฉะนะคะแก้วที่สองของวัน อืม หวานมาก เขาบอกว่าหวานนิดเดียว อืม
เข้มข้นแบบ
อันนี้ฉันรู้สึก ว่ามันคือช็อกโกแลตจริง เหมือนเอาแบบ ช็อกโกแลตมา ตุ๋นกับน้ำอ่ะ
โอ้ยชั่ว
แกดูการแต่งหน้าวันนี้ สาวหน้า glow มาก ต่อไปนะคะก็จะเป็น ร้านอะไรนะ พูดสิ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ไม่ใช่
ในกรุงเทพ
ร้านพีชนะคะ พีช มาประมาณ500 เมตรได้ เพื่อจะมากินร้านนี้นะคะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนี
อุ้ยหอมอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็มี
่
orange peach เหมือนกัน
เหรอ
ใช่
orange peach คืออะไร อ่า
เขาบอกว่าครัวซองร้านเมื่อกี้อร่อย
อย่าจะมาพูดมั่วนะ
ครัวซองชาเขียวแล้วก็
เหนื่อยนะ
เราก็มาถึงร้านพีชสักทีนะคะ Oriental Tea House นะคะ
เหมือนเดินมาไกล แบขนมเนาะ
ใช่
มีอะไรนะ
Back to the tea เฮ้ยชอบอะแคปชั่น
อะไรนะ
Back to the tea
ใส่น้ำด้วย
คั่วกาแฟ เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ The all new clear matcha keep in a celebration Back to the tea นะคะ
จริงๆด้วยเหมือนที่คนนั้นบอก
คืออะไร หรือเอา clear sencha
ทานที่ร้านหรือว่ารับกลับดีคะ
เออเป็นรับกลับค่ะ ค็อกเทลมัทฉะ reflection with cocktail ขนมค็อกเทล
สอบถามได้นะคะ
ด้วยนะคะ
อ๋อ เอออันนี้มัทฉะนมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาไหน หรือเอาอันนี้ อืมค่ะเอาเป็นพาสเทลมัทฉะ
เป็นเย็นใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ
เย็นค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ ต้องข้ามสิ่งล้างมือมีห้องน้ำนะคะ ไป ร้านนี้อร่อยสุดค่ะพีชนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่มากรุงเทพเนี่ย ดีอะ สั่งหวานน้อยนะทุกคน หวานกลมกล่อมกำลังดีแล้วก็ได้กลิ่นชาชัดนะคะ เนาะ ปะ
ไหน เอาไป
ต่อไปนะคะก็จะเป็น ร้านอะไรนะ พูดสิ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ไม่ใช่
ในกรุงเทพ
ร้านพีชนะคะ พีช มาประมาณ500 เมตรได้ เพื่อจะมากินร้านนี้นะคะ
อะไรอ่ะ ไวน์ฮันนี
อุ้ยหอมอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็มี
่
orange peach เหมือนกัน
เหรอ
ใช่
orange peach คืออะไร อ่า
เขาบอกว่าครัวซองร้านเมื่อกี้อร่อย
อย่าจะมาพูดมั่วนะ
ครัวซองชาเขียวแล้วก็
เหนื่อยนะ